แอม แอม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  แอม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 โอเค นะพบกับผมมาร์เก็ตเกมเมอร์นะมาอยู่ในเกม Broforce สองพันสิบสี่นะครับผม เกมอะไรก็ไม่รู้ ไปเริ่มกันเลย เอ่อ please continue continue โอเคเรียบร้อยครับ อะไรเนี่ย กดเนี่ย <laughs> Ready มันคืออะไร งง เอิ่ม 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 กดอะไร ยังไง เอิ่ม ยกมือครับ ยกมือครับ ยกมือ ยกมือ เออ คนเชียร์ เอ๊ะ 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 อุ้ย เอ่อ เอิ่ม mission fail นะครับปาระเบิด ปะสมัน มันมันเก็บระเบิด เอ่อ รอบที่สามนะครับ อืม อุ้ยระเบิด โอ้โห โคตรแรงอ่ะ นี่ <laughs> อย่างไกล ยังโดนอีก อ๋อ มีดปาก อือหือโคตรเฟี้ยวอ่ะ นี่ อือหือ เอื้อ อื้อหือเปิดด้วยระเบิดครับ เอื้อ อ๋อ ตรงสารานี่ checkpoint แน่นอน แล้วเราจะช่วยเขายังไง ต้องปาระเบิดใส่ใช่ไหม อุ้ย เฮ้ยจะ เฮ้ยจะ อุ้ย กดผิดอีกแล้ว เอ๊ะเชื่อเชื่อเขาได้แล้วนะฮะ อุ้ยเอ้ย อะไรอ่ะ โอ้โหโคตรเฟี้ยวอ่ะ อือหือ บาซูก้า โอ้อยากได้ตัวเมื่อกี้อ่ะ เอ่อ เจ็ด เจ็ดเก้า กดผิดตลอด ตายไปเลย เอ โคตรโหดอ่ะ อย่างกับแลมโบ้ มาอยู่กับ mission ที่สองนะครับ mission ที่สองโอ้โหอะไรอ่ะ แล้วกดผิดวะอ๋อกดผิด เอ้ยอ๋อปากปากปากไป อ้าว ไปยังไงวะเนี่ย อ๋อเย่ โอเค มาดิ มาดิ ข้างล่างมีคนครับข้างล่างมีคน เย้ โอ้โห ไฟเออร์แมน ร้องร้องร้อง ร้องมีข้างบนมีครับ ช่วยเขาเร็ว เยส ตัวนี้อีกแล้ว อยากเปลี่ยนตัวไม่เอา เนี่ย โคตรดิบอะ ตัวประกัน เย็ด เย็ดลูกทอง อื้อเนื้อกระจุย อะไรเอ่ยอะไรเอ่ยอะไรเอ่ย นี่ อืม โคตรเถื่อนอะ อะไรอะไรอะไร mission complete อีกแล้วนะครับ ใช้เวลาไป หนึ่งนาทียี่สิบหกวินะครับ นี่ mission ที่สามนะครับ mission three เออ แอะ แอะ mission fail ไม่ได้ครับ อึ๊บอึ๊บอือเกือบ โอ้ นะ รู้งาน อะไรอะไรรู้งานอะไรอะไรอ่ะ เราจะขึ้นยังไง เนี่ย เฮ้ย fireman อีกแล้ว เขามัน เรียบร้อยครับ ตัวมันแหกกระจุย กระจุยกระจายหมดแล้ว เฮ้ยยึบฮึบยึบอือ เผาเผา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอือ เฮ้ยอ๋อมันในนี่ตัวมันใส่ระเบิดถึงว่าทำไมมันระเบิด เอ้ย โอ้โหตกที่สูงไม่ตายด้วย เข้าทางนี้ก็ได้ เยส โอ้โห นี่มันตัวอะไร นี่มันตัวอะไร โอ้โหจะแตกหมดแล้ว <laughs> โลเสียงก็ไม่ได้ อืมสุดยอดไม่ได้เราต้องคิวให้หมด โดนนัดเดียวตายอือหือโคตรกระจอกเลย ไม่ได้ครับ มันยิงเราเราต้องเอาคืนครับ ลอยอลอยอลอยอตายเนี่ย โหด อืมอย่างกับมีทราย ตัวประกัน ช่วย ไม่อยากได้ตัวนี้ ไม่อยากได้ตัวนี้ อยากได้ตัวเมื่อกี้อย่างรัว checkpoint ต้องให้ครบครับ เก็บให้ครบ ทุกอนู ทุกอนูจริงตายหาเลย ครับจึ๊บ เรียบร้อยครับ Mission complete โอ้โหโอ้โหใช้เวลาไป สองนาที เก้าวิ Mission three เท่าไหร่แล้ววะสี่ใช่สี่ นี่เผาเผาเผา ไม่ได้นอนอยู่นอนอยู่ก็ไม่ได้ เอาให้หมด เฮ้ยมีมีหมาด้วยพิทบู ใช่หมาวะ หรือดูผิด เฮ้ยไม่ชอบอ่ะ โอ้กำลังมันเลย โอ้โห โง่ยิงกันเองโง่ อุ๊ยนี่หลบ ผมถ้ามันจะตาย <laughs> เอ๊ะถ้ามันจะตายง่ายขนาดนี้นะ เอาไปดิเอาไปแดก เย้ อ๋อหลบดิจิตอล มีไปห้องอีกห้องอีกห้อง เรียบร้อย เป็นศพ เป็นศพ หลบ ดิจิตอล เอ้ย แย่ บังคับแบบงงๆเย้ผ่านอีกแล้วนะครับ <laughs> เรียงตัว เดี๋ยวอะไรนาทีกว่าโอ้โหน้อยกว่าด่านเมื่อกี้ นะวันนี้ผมเอาค้างไว้ที่ที่ mission ที่สี่ดีกว่าครับเดี๋ยวมาต่อ part หน้าครับ บ๊ายบาย